พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิด ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะต้นคิด
อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ
ครูกำลังพิจารณาจำนวน 121 อยู่นะคะ ต้นคิดเห็นความพิเศษอะไรไหมคะ
คิดไม่ออกอะครับ
ถ้าอย่างนั้นต้นคิดลองอ่านย้อนจากหลังมาหน้าดูสิคะ
ได้เป็น 121 เหมือนเดิมเลยอะครับ
ใช่แล้วค่ะ 121 นี้นะคะ เรียกว่าเป็นพาลินโดรม ซึ่งในทางคณิตศาสตร์ พาลินโดรมคือจำนวนที่เมื่อนำมาเขียนเรียงย้อนกลับได้เป็นจำนวนเดิม การสร้างพาลินโดรม เช่น 38 บวกกับ 83 ผลลัพธ์เป็น 121 ซึ่งเป็นพาลินโดรม ในกรณีที่ผลลัพธ์ยังไม่เป็นพาลินโดรม ให้นำผลลัพธ์บวกกับจำนวนที่เขียนเรียงย้อนกลับของผลลัพธ์ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นพาลินโดรมค่ะ
เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าจำนวนนับตั้งแต่ 10 ถึง 100 มีกี่จำนวนที่เป็นพาลินโดรมส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี